สบายดีป่าลุง พบพ้อกับช่องน้องมอสคือเก่า มื้อนี้ก็ตอนบ่ายๆ เนาะแม่เนาะ แกงหน่อไม้คือเก่าป่าลุงเอ้ย
เผื่อไปหามา
เผื่อไปหามาพอดีบ่ายเนาะ
พอดีบ่าย หาอยู่ห้วย
อันนี้สิเป็นผักขะแยง แล้วก็ยอดบักบวบเนาะ แล้วก็ผักพาม พามบักอือเนาะ โอ้ ผักแว่นได้บ่ ได้ผักแว่นบ่มื้อนี้ บ่มีผักแว่น เบิด ตายเบิดแล้วป่าลุงเอ้ย
มันแก่แล้วกินก็บ่แซ่บ
แม่น แกงหน่อไม้ตอนบ่ายๆ ป่าลุงเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บมื้อนี้
แกงหน่อไม้คือเก่าพี่น้องเอ้ย จักสิกินอีหยัง จักสิหาหยังกิน
มีแต่แกงหน่อไม้ ยามหน่อไม้ออกก็กินแกงหน่อไม้เนาะ ยามเห็ดออกก็กินแกงเห็ดป่าลุงเอ้ย
คันไปเมืองไปนาเพิ่นก็บ่ให้ไป โรคโควิด
เห็ดปวกลงไปป่าลุงเอ้ย บัดนี้ พัดเป็นหยังเห็ดปวก
เอ้า แม่ไปหามากับหน่อไม้เหรอ
เออ ได้ได้ โอ้ พอดีใส่แกงหน่อไม้ป่าลุงเอ้ย
รับที่เก่าเขา
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ฟ้าหมากอื้อป่าลุงเอ้ย ใส่ผักขะแยง
เป็นยังลูก เป็นยังลูกอยู่น้องหมี หยอกมา
น้องหมีออกมา พวกงามดีเนาะแม่เนาะ ยังบักบุ ฮะ ยังเนี่ย
ยอดบักบวบ หาผักใส่
คือบ่ใส่พร้อมกันหรอกแม่ คือบ่ใส่เบิดโลด คือบ่ใส่เบิดโลด
ใส่เบิดโลด
ยุบใส่แล้ว แซ่บๆ ป่าลุงเอ้ย แกงหน่อไม้แซ่บๆ แกงหน่อไม้ตอนบ่ายๆ ป่าลุง
กำลังแซ่บคือเก่า
ข้าวเบือลงไปบัดนี้
เอ็ม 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 อย่าเฮ็ดแต่มา ขึ้นมา
บ่ใส่หลายได้ไหม มันแข็งได้ ยามันแข็ง ตำหลายโพดข้าวเบือกะ
พานี่แม่บอกว่า อีกันบ่พอ ถ้าพี่น้องหลานน่ะ เคยบอกแล้ว ต้มเห็ด
เออ แจ่วหอมเด้อ
บอกใคร
บอกมึง ใส่กระเบื้อแล้วก็ใส่ผักกระแยงแล้วไปเนาะแม่
ใส่
เอาใส่หอมๆเลยแม่เอ้ย ยอดบวบ เอามันหอมควันกุ้มเลยป่าลุงเอ้ย ใส่ท้อน อยากเข้าได้นี่
โอ้ย จะเกิด โอ้ย ผักตัวสำเร็จ
ยอดบักบวบลงป่าลุงเอ้ย ป่านนี้ แล้วก็ปลาหมึกอื้อเนาะ ฝากลงแล้วป่าลุงเอ้ย โอ้ สลายมันยังหอม
ใส่ละลายโหลด สุดยอดแซ่บเลยนี่เลย
หม้อหนึ่งเลยป่าลุงเอ้ย
ใส่สะพักขยะ พอดีหม้อหนึ่งพอดี
แซ่บมันแซ่บมื้อนี้ มันได้กินหลายมื้อเติบแล้วเนาะ
สองสามมื้อเด้อ
แกงหน่อไม้
บ้าสองสามมื้อก็แกงอีก พี่น้องเอ้ย
ถ้าเบิ่งบาดกินเด้อป่าลุงเด้อ นี่ป่าลุงกับข้าวตอนบ่ายๆ กับลุงแกงหน่อไม้ ส้มเห็ดปวก อันนี้ก็สิเป็นหวาน หวานอย่างนี้นะ
ใบหวานไผ่
หวาน ใบหวานไผ่กินกับแกงหน่อไม้ป่าลุงแซ่บเขาว่า
แก้เหยิง
แก้เหยิง
โตอยู่แม่แม่
ไปป่าลุงกินเลย สบายดีป่าลุง กินข้าวเที่ยงป่าลุงเอ้ย
สบายดีป่าลุงล่ะ สบายดีป่าลุงเด้อ สบายดีป่าลุง แม่ คือว่าออกอยู่ตอนน่ะ
มีน้ำไม่กินป่ะลูก
คือว่าออกอยู่
น้ำก่อน
สบายดีป่าลุง เอาไว้ สบายดีป่าลุง เอา สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยง
แซ่บป่าลุงเอ้ย มื้อนี้กะ
กับแกงหน่อไม้คือเก่าแล้ว ส้มเห็ด
ติบข้าว
ติบข้าว โอ้ ลืมติบข้าวที่หนึ่งเนาะ แซ่บๆ เที่ยงๆ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เที่ยงนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ ส้มเห็ดปวก เออ เอา น้องหมีมาให้แม่ป้อนมา มาแม่ป้อนข้าวก่อนมา ที่ให้ป้อนข้าวกับส้มเห็ดน้องมา อ่ะ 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 เอาไว้ เออ มีไปหนังแห้งแม่มา ขอมา มา มา เออ ลงมา เอ้ย ไปยังไงก็แบ่งให้ลูกเขา
ดูครับ ฟังเลยลูก
มาแล้วเขาหน้าปากมา มาแล้ว น้องมี่ก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย อาหารกินน้องมี่แม่กินได้ก็คือน้องมี่กินได้คือกัน
เป็นไงเบิดน้องบี
กินได้เบิดบ่ได้แยกไว้ <laughs> บ่เคยแยกไว้จักเทื่อ เฮ็ดให้กินง่ายๆโลดบ่มีแท้ก็น้องมี่กินกับน้ำปลาพี่น้องเอ้ยจับหมกจับหมกอิ่ม <laughs> เอาเลย
คมอ่ะ เออ เออ มันคม
มันเดือดจืดบ่
คมพอ
ของ
คม
หยังก็เป็นคอยถนัดเจ็บแขว ไรมั้งล่ะ โอ้ เขาจะเอามา
หนึ่งเอาเลยปลา หนึ่งเอา
เดียว
สองตอน
ต้องสองมุ่งไงเจอแซ่บ ไม่อื่นก็เลยกิน
จะกินปีก
ปลาหนึ่งคนหนึ่งจะกินหนึ่ง คนหนึ่งจะกินปิ้ง ปลาสองตอน พ่อว่าจะกินหนึ่ง ลูกว่าจะกินปิ้ง
เห็นบ่ตกมาหนึ่งไปกิน มันจะหนึ่งกินปลา
กินปะ ไปป้อนพ่อบ่
ป้อนพ่อ
กับข้าวก็บ่ได้ออกไปซื้อพี่น้องเอ้ย โรคโควิดออกอาระบาดขนาดเลย กินใกล้ๆบ้านน้ำมงแหละ
อยู่ใช้บ้าน
ที่สว่าง
เขาก็อยู่สว่าง มันบ่ออก บ่ออกอยู่ที่สว่าง
ว่าอยู่ตัดตัวซื้อบ่มีบ่แม่น
เขาประกาศอยู่
ก็บ้านประกาศไม่ยังซูเปอร์แมน
ไทย
ได้ถามตลาดเนาะ เนาะผม ถามตลาดเนาะ
แล้ว
ตลาดเขา ตลาดเขาบ้านที่สว่างบ่
ตาบอด ตาพระ มาตาย ตายรถคน
งัวซะเป็นโรคกับคนเป็นคนต่ออีก งัวซะเกิดตุ่มนี่
มาจับ จับจนได้ค่ะ
คือว่าน้องเมย์แกงมากินบ่ กินสำเร็จเลยลูก
มันแดดช่วงนั้นต้องงูเอางูไปจุ่มแล้ว มันแดดเนาะ มันมีน้ำกิน
มัดโบ
ไอ้นั่นลูก
มัดโบโผ
เอาเลยลูก
กินน้ำ
เอาลูกกระทำ
ตั้งแล้ว
เอากระทำ
ตั้งไอ้น้ำตั้งน้องน้ำ
บ่ให้ออกนะ
หาแม่ไหม
เดี๋ยวลูกโอเค
ฮะ
มาเพื่อมา
กินเลยไม่จะพาไปเนาะ
เอาอีกแล้ว
มาลูก
อืมอืม
ไม่จะพาเบิ่งปลาใหญ่เนาะ
ฮอดเลยน้ำมันกินแต่ขอลาไปกินละปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง
คำหนึ่งคือฝากประตูไว้เดิน
สบายดี
อืม